สำนักงานเกษตรอำเภอหนองไผ่ร่วมเป็นคณะกรรมการในการตัดสินการแข่งขันการทำน้ำพริกม่วงในงานวันมะม่วงของดีอำเภอหนองไผ่ประจำปี 2567 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นางสาวมลิสา ถือศีล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการมอบหมายให้นางภัทรศยา หาพา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรร่วมเป็นคณะกรรมการในการตัดสินการแข่งขันการทำน้ำพริกม่วงในงานวันมะม่วงของดีอำเภอหนองไผ่ประจำปี 2567 ณ หอประชุมอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ข้อมูลข่าวสำนักงานเกษตรอำเภอหนองไผ่ น้องไมค์ ธวัช ศรีทับทิพย์ทิ มหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน